สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่แทนนี่แทนนะคะแตนก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคงจะสบายดีกันอีกเช่นเคยเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยแตนก็จะกลับมาพบกับเพื่อนๆในการรีวิวเปรียบเทียบกระเป๋าสองตัวนี้เลยนะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันตัวนี้ก็จะเป็น Chanel Le Boy นะคะเป็นไซส์สิบนิ้วแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Chanel สิบเก้า นะคะก็เขามีขนาดที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันแล้วก็ราคาเนี่ยใกล้เคียงกันนะคะแต่เนี่ยมีเพื่อนๆน้องๆเนี่ยส่งข้อความเข้ามาอยากดูการรีวิวเปรียบเทียบเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจไม่ได้ว่าจะลงทุนซื้อตัวไหนดีนะคะแตนก็เลยเอามาทำเป็นวิดีโอสั้นๆแชร์กับเพื่อนๆเนาะก็สำหรับสองตัวนี้นะคะแตนได้มีการทำรีวิวแบบเต็มๆไปแล้วนะคะเป็นวิดีโอของแต่ละตัวถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากดูแบบเต็มๆเนี่ยก็สามารถไปกดดูได้เนาะก็วันนี้เนี่ยเสียงอาจจะแตกนิดนึงเนาะเพราะว่าแตนเนี่ยถ่ายทำเช้ามากนะคะตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดโมงกว่าเนาะเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยตื่นมาตีห้านะคะแล้วก็นอนไม่หลับนะคะก็เลยลุกขึ้นมาอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันดีกว่าเสียงอาจจะแตกนิดนึงเนาะแตนก็อยากจะชิดแชทให้เพื่อนๆฟังอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากไปกว่านี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน รีวิวเปรียบเทียบกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวบอยสิบนิ้วก่อนก็แล้วกันนะคะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยตัวที่แอนได้มาเนี่ยจะเป็นตัว หนังสีดำเนาะเป็นหนังคาเวียร์แล้วก็ เป็นลายเชฟรอนแล้วก็มากับโลหะที่เป็น champagne gold ก็คือเป็นสีทองอ่อนๆแล้วก็อย่างที่บอกตัวนี้เนี่ยจะเป็นไซส์สิบนิ้วแล้วก็ตัวนี้เนี่ยราคาของเขาปัจจุบันจะอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐบวกภาษีเนาะแล้วก็น้ำหนักของบอยเนี่ยจะอยู่ที่แปดร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะแต่เนี่ยต้องขออนุญาตมองโน้ตนิดนึงนะคะเพราะว่าข้อมูลเยอะจำไม่หมดเนาะก็อย่างที่บอกน้ำหนักก็คืออยู่ที่แปดร้อยยี่สิบห้ากรัมหรือว่าหนึ่งปอนด์กับอีกสิบสามออนซ์นะคะแล้วก็ขนาดความกว้างยาวของกระเป๋าเนี่ยแตนจะลงไว้ที่หน้าจอเนาะต่อมาเรามาดูกันที่ความยาวของสายเดี่ยวเวลาถือนะคะก็สายเดี่ยวเวลาถือเนี่ยความยาวจะอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า นิ้วนะคะแต่ว่าพอเราปรับเป็นสายสั้นหรือว่าสายคู่เนี่ยจะอยู่ที่ความยาว drop นะคะก็คือสิบสองนิ้วเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่ามีความยาว ในจุดที่ค่อนข้างพอเหมาะพอดีนะคะเวลาแตนถือเนาะเนื่องจากแตนเนี่ยเป็นคนที่มีความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะคะแล้วนั่นก็เป็นลักษณะของกระเป๋าโดยรวมนะคะถือว่าเป็นตัวที่น่ารักมากๆเลยเนาะต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของ Chanel สิบเก้า กันนะคะก็ Chanel สิบเก้า ตัวที่แตนมีเนี่ยเป็นไซส์เล็กนะคะหรือว่าไซส์น่าจะเป็นยี่สิบหกนิ้วนะคะถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วก็ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐบวกภาษีนะคะก็นะตอนที่เขาออกมาใหม่ๆเนี่ยราคาก็คือ สี่พันหกร้อย นะคะแล้วก็นะออกมาเพียงไม่กี่เดือนเนี่ยก็ขึ้นราคาแล้วนะคะแล้วแตนก็คาดว่าในการปรับราคาครั้งหน้าของ Chanel เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะต้องปรับขึ้นแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้าง popular นั่นเองเนาะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักของ Chanel สิบเก้า นะคะ Chanel สิบเก้า เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ด ร้อยเก้าสิบ กรัมนะคะ หรือว่า หนึ่ง ปอนด์กับอีก สิบสอง ออนซ์นะคะ ก็คือจะหนักนะคะ น้อยกว่าตัวของ Le Boy เนี่ยนิดเดียวนะคะ ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ขนาดของกระเป๋าก็เช่นกัน แตนก็จะลงไว้ที่หน้าจอเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราถือแบบตัวหูหิ้วนะคะ ความยาว drop ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ นิ้วนะคะ แล้วก็เวลาที่เราถือแบบสายสะพายยาวแบบนี้ สายสะพาย drop เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า นิ้วนะคะ ก็คือเท่ากับขนาดของ Boy เลยเนาะสำหรับสายสะพาย drop นะคะ นั่นก็เป็นลักษณะของ Chanel สิบเก้า เนาะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนัง Goat Skin ด้านข้างจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังของเขาจะมากับกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าใหญ่ๆนะคะ สามารถใช้งานได้จริงเนาะ ซึ่งแตนก็ชอบฟีเจอร์ของเขามากๆเลยเนาะ ต่อมาเนี่ยแตนจะพูดถึงข้อดีข้อเสียของ Chanel สิบเก้า แบบสั้นๆก็แล้วกันนะคะ ข้อดีของเขาก็คือหนึ่งเลยน้ำหนักเบานะคะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่ากระเป๋า Chanel สิบเก้า เนี่ยมีน้ำหนักเยอะ เนื่องจากมากับส่วนที่เป็นโลหะค่อนข้างเยอะ แต่ในความรู้สึกของแตนเนี่ยคือกระเป๋าตัวนี้เนี่ยไม่ได้หนักมากเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะ ใช้ง่ายนะคะ หยิบจับมาใช้ง่ายสะดวกสบายแล้วก็สามารถถือได้หลายแบบ นั่นก็เป็นข้อดีของเขาเนาะ ก็คือสามารถที่จะถือแบบเป็นหูหิ้วแบบนี้ได้ด้วย แล้วก็สะพายข้างสะพาย cross body ได้เนาะ สายสะพายตัวนี้เนี่ยถอดไม่ได้ปรับไม่ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับแตนสำหรับความสูงแบบนี้เนี่ยคือแตนถือได้พอดีกับรูปร่างของตัวเองเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สูงมากกว่าแตนแบบเยอะๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อะไรเงี้ยก็อาจจะสั้นไปนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้อดีตัวต่อมาก็คือสามารถที่จะเข้าได้กับเสื้อผ้าในหลายๆลุคนะคะ แต่ว่าสีดำนะคะ ด้วยความเป็นสีดำของเขาด้วยความเป็นลุคลักษณะแบบนี้เนี่ยคือมันก็ให้ลุคที่เป็นแบบว่าคลาสสิกนะคะ อยู่ได้นานแตนคิดว่าเนาะ ต่อมานะคะ ข้อดีของเขาก็คือมันมากับกระเป๋าด้านหลังอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็ทำให้สามารถที่จะใส่โทรศัพท์ได้ใส่พวกบัตรต่างๆได้นะคะ สิ่งของต่างๆที่เราต้องการหยิบจับมาใช้แบบว่าสะดวกสะดวกง่ายๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องเปิดกระเป๋าตลอดเวลา แล้วก็กระเป๋าตัวนี้เนี่ยมีความจุได้ค่อนข้างดี เพราะว่าขนาดของเขามันก็คือค่อนข้างแบบดีพอสมควรเนาะ ถึงแม้ว่าจะเรียกว่าเป็นกระเป๋าไซส์เล็ก แต่ว่าถือว่าจุของได้เยอะนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย แล้วก็ มันเป็นผ้านะคะ มันก็ทำให้เราสามารถใส่ของได้โดยที่ไม่ต้องกังวลมากเนาะ ถ้าเป็นแบบ lining ที่เป็นหนังด้านในเนี่ย เราก็จะมีความกังวลนิดนึง ด้วยลักษณะของหนังนะคะ ที่มีความอ่อน มีความยวบแบบนี้นะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะฝืนใส่ของได้เยอะนะคะ โดยที่ไม่ต้องแบบว่าจำกัดมาก คือมันไม่ไม่ไม่ stiff มันไม่แน่นมากจนเกินไปอะไรประมาณนี้ แล้วก็กระเป๋าตัวนี้เนี่ยให้ลุคแบบง่ายๆสบายๆ หยิบจับมาใช้ได้ทุกวันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีกระเป๋าตัวนี้แล้วอยากจะหยิบจับมาใช้เป็น everyday bag เนี่ยแต่ว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่กังวลว่าจะทำให้กระเป๋าเนี่ยเก่าไวจนเกินไปนะคะ ส่วนข้อเสียของเขาก็คือในเรื่องของความเป็น trendy หรือเปล่านะคะ ที่แตนอยากจะ point out นะคะ ก็คือว่ามันมีลักษณะที่เป็นแบบว่ามีความเป็น quilt ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะมองว่าอาจจะอยู่ได้ไม่นานหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าโดยส่วนตัวของแตนเนี่ยถือว่าไม่ได้เป็นข้อเสียเลยเนาะแต่ที่แตนอยากจะพูดถึงนะคะที่แตนอยากจะเอ่ยถึงก็คืออาจจะเป็นข้อเสียสำหรับเพื่อนๆบางคนอะไรประมาณนี้เนาะข้อเสียตัวต่อมานะคะ อย่างที่แตนเอ่ยไปข้างต้นเนาะกระเป๋ามีลักษณะเป็นหนังที่เป็นนุ่มๆนะคะ มีความอ่อนมีความยวบแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเสียทรงได้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนชอบจุของเยอะๆใส่ของเยอะๆเนี่ยก็อาจจะย้วยหรือว่าเสียทรงในอนาคตเนาะในเรื่องของสายสะพายนะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะมองว่ามันมีความเยอะไปนิดนึงนะคะ มีโลหะสามสีด้วยกันอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าโดยส่วนตัวของแตนเนี่ยมองว่า คือมันเป็นโลหะมีโลหะเยอะก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้ดูแบบว่า stand out มากจนเกินไปนะคะ มันดูแบบว่าค่อนข้างเงียบๆเรียบๆในความรู้สึกของแตนเนาะข้อดีอีกตัวหนึ่งที่แตนลืมเอ่ยถึงนะคะ ก็คือด้านบนของสายสะพายจะมีส่วนที่เป็นหนังทำให้เวลาสะพายเนี่ยก็สะดวกสบายเนาะไม่เจ็บไหล่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วนั่นก็เป็นข้อดีข้อเสีย ของกระเป๋า Chanel สิบเก้า นะคะนะคะแตนก็จะพูดถึงข้อดีข้อเสียของบอยนะคะ ก็ข้อดีตัวแรกเลยก็อาจจะไม่แตกต่างกันกับตัวของ Chanel สิบเก้า เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากระเป๋าบอยก็คือตัวที่แตนมีเนี่ยก็เป็นสีดำเนาะแตนก็เลยคิดว่าเขาก็ให้ลุคที่คลาสสิกนะคะ ดูดีมีสไตล์ สามารถเข้ากับเสื้อผ้าได้ในทุกๆรูปแบบ แล้วก็มีความคงทนแน่นอนนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องระวังมากเท่ากับตัว Chanel สิบเก้า เนื่องจากว่าหนังของเขาค่อนข้างมีความแข็งมีความทนทานนะคะ เป็นหนังคาเวียร์แต่ว่าคือมันมีความทนทานมากๆ แล้วก็ใช้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศเนาะ ตัวนี้เนี่ยคะมีโดนน้ำโดนฝนบ้าง แต่ว่าสภาพหลังจากการใช้งาน สี่ ปีเนี่ยก็คือยังคงดูดีเนาะ ตัวนี้เนี่ยแตนเพิ่งได้มาใหม่เนาะ อยู่ที่ประมาณ ห้าหก เดือน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเกือบเกือบสี่ปีแล้ว สภาพก็ยังคงแบบว่ากริปนะคะ สวยงามมากๆเลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ก็สามารถจุของได้พอสมควรนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะจุของได้น้อยกว่าตัวของ Chanel สิบเก้า เพราะว่ากระเป๋าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างมีความแบบแข็งๆ มีความ structure นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ถือของเยอะนะคะ จัดตัว Chanel สิบเก้า ไปเนาะ แล้วก็ข้อดีอีกตัวหนึ่งของบอยก็สามารถถือได้หลายแบบเช่นกันเนาะ แต่ว่าก็อาจจะไม่หลายแบบเท่ากับตัวของ Chanel สิบเก้า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้มากับตัวหูหิ้วนะคะ แต่ว่าก็สามารถถือแบบสะพายข้างสะพาย cross เป็นสายเดี่ยว แล้วก็สามารถที่จะถือเป็นสายคู่แบบว่าสะพายไหล่ได้ หรือว่าถือเป็นแบบใช้เป็นมือถือหิ้วได้นะคะ สามารถที่จะเข้าได้กับเสื้อผ้าในหลาย ๆ รูปแบบนะคะ สามารถ dress up dress down ได้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีที่คล้ายกันกับตัว Chanel สิบเก้า เหมือนกัน เพราะว่า เนื่องจากว่าสีของเขาก็คือเป็นสีดำเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นก็แพ้ง่ายกับเสื้อผ้าต่างๆ ต่อมาแตนจะพูดถึงข้อเสียของกระเป๋า Boy นะคะ ข้อเสียหลักๆเลยเนี่ยก็คือมีอยู่สองจุดนะคะ จุดแรกเลยก็คือความเป็น boxy ของเขาอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย กระเป๋าก็จะมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เป็นเหลี่ยมๆนะคะ ตรงมุมของเขามันก็จะเป็นมุมที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้เนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง เวลาเราใส่ไปในที่ที่มีคนเยอะๆ ในสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าใน shopping center ต่างๆอะไรเงี้ยก็อาจจะมี โดนนะคะเดินชนนู่นชนนี่นะคะโดนคนบ้างนะคะ เนื่องจากความเป็น boxy ของเขาอะโดยเฉพาะที่เป็นไซส์ใหญ่กว่านี้เนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาเยอะเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีเป็นหนัง lamb นะคะหรือว่าหนัง calf อะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดการเป็นรอยได้ง่ายตรงมุมเนาะแต่ว่าสำหรับแตนเนี่ยตัวที่เป็นหนังคาเวียร์เนี่ยก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าที่ใช้มานะคะ เนื่องจากว่าหนังนี้ค่อนข้างมีความคงทน ข้อเสียตัวต่อมานะคะของ Boy ที่แตนอยากจะพูดถึงก็คือในเรื่องของสายสะพายอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเนาะว่า Boy เนี่ยจะมากับตัวห่วงสองตัวแล้วก็ร้อยสายสะพายนะคะเพราะฉะนั้นสายสะพายเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนได้แบบนี้นะคะมันก็เกิดปัญหาเวลาใช้งานนะคะสายสะพายก็จะเลื่อนตลอดเวลานั่นเองนะคะแตนก็จะต้องคอยปรับตลอดเวลาให้สายสะพายส่วนที่เป็นหนังเนี่ยมันอยู่ด้านบนนะคะแล้วก็อยู่ในระดับที่สมดุลกันนะคะบางทีมันก็ใช้ใช้ไปก็จะเลื่อนประมาณนี้ตกมาอยู่ประมาณนี้ทำให้มีความรู้สึกว่ากวนใจนิดนึงนะคะสำหรับกระเป๋า Boy นะคะแล้วก็ข้อเสียอีกตัวหนึ่งที่แตนอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับกระเป๋า Boy นะคะก็คือ Boy เนี่ยมันจะเป็นกระเป๋าที่มีลักษณะเป็น flap แล้วก็ flap ของเขาเนี่ยค่อนข้าง ยาวนะคะก็คือยาวเท่ากับตัวของกระเป๋าแล้วก็เวลาเปิดปิดเนี่ยมันก็อาจจะยากนิดนึงโดยเฉพาะตัวที่เป็นหนังคาเวียร์นะคะมันจะต้องมีการฝืนกระเป๋านะคะถึงจะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นสิ่งของข้างในได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปิดกระเป๋าบ่อยๆนะคะฝืนกระเป๋าเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันเป็น crease หรือว่าเป็นรอยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบในตัว Boy Chanel เนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินคำว่า Boy หลังหักนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะแต่ก็ไม่แน่ใจเนาะถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยตรงจุดนี้ก็อาจจะเกิดเป็นรอยย่นนะคะแล้วก็ไม่สวยนะคะเป็นบอยหลังหักเนาะแต่ว่าเท่าที่แตนใช้มาเนี่ยก็ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรเนาะนั่นก็เป็นข้อเสียของบอยอีกตัวหนึ่งนะคะถ้าถามว่าแตนเนี่ยชอบตัวไหนมากกว่ากันระหว่างสองตัวนี้นะคะแตนก็คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะพอเดาออกแล้วนะคะเพราะว่าแตนเนี่ยเป็นคนที่ชอบถือกระเป๋าที่มีหูหิ้วนะคะเพราะฉะนั้นตัว Chanel สิบเก้า เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์ในชีวิตแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะแตนก็จะชอบตัวนี้มากกว่าเนาะเนื่องจากว่าเขาถือได้หลายแบบมากกว่ามีน้ำหนักเบากว่าแล้วก็หยิบจับมาใช้ได้ง่ายกว่าแล้วก็สายสะพายของเขามันไม่มีปัญหาเลื่อนไปเลื่อนมาเหมือนกับตัวของบอยนะคะนั่นก็เป็น ความรู้สึกของแตนนะคะก็คือความรู้สึกความชอบส่วนตัวนะคะคิดว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับตัวเองมากกว่าเนาะแต่ว่าถามว่าถ้าแตนจะแนะนำกับเพื่อนๆเนี่ยแนะนำตัวไหนนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแตนคิดว่าขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวของแต่ละคนแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะแต่ว่าโดยลุคของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากให้ลุคที่คลาสสิกดูดีสามารถที่จะ dress up dress down ได้ตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถใช้เป็น everyday bag ได้ทั้งคู่เลยเนาะแต่ว่าแน่นอนตัวที่เป็นหนังคาเวียร์ก็มีความทนทานมากกว่านะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแตนคิดว่าให้เพื่อนๆดูที่ไลฟ์สไตล์นะคะดูการแต่งตัวของตัวเองตัวเองเป็นคนถือของเยอะหรือเปล่าถ้าชอบถือของเยอะๆเนี่ยก็แนะนำตัวนี้เพราะว่าจะจุได้เยอะกว่า ถ้าเป็นคนถือของน้อยก็แนะนำตัวนี้แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบใช้กระเป๋าแบบว่าไร้ความกังวลนะคะใช้ใช้กระเป๋าแบบสมบุกสมบันแตนก็แนะนำให้แนะนำเป็นหนังคาเวียร์นะคะแต่ว่าตัว Chanel สิบเก้า เนี่ยยังไม่มีตัวที่เป็นหนังคาเวียร์เนาะมันจะมีหนัง lamb กับหนัง goat skin นะคะก็คือหนังแกะกับหนังแพะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ชอบใช้งานแบบว่าชอบใช้กระเป๋าที่มีความถึกมีความทนทานนะคะแตนก็แนะนำเป็น Boy หนังคาเวียร์นะคะในเรื่องของราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะอย่างที่แตนบอกตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐบวกภาษีตัวนี้จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ก็คือไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะนะคะเดี๋ยวแตนจะมาให้คะแนนกระเป๋าก็แล้วกันนะคะสำหรับความชอบของตัวเองนะคะก็ แตนเนี่ยให้ตัว Chanel สิบเก้า อยู่ที่ เก้าจุดห้า เพราะว่าโดยส่วนตัวคิดว่ามันเป็นกระเป๋าที่เหมาะกับตัวเองถือได้หลายแบบแล้วก็แตนชอบที่เขาให้ลุคแบบลำลองลำลองนะคะ relax นะคะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองมากๆในช่วงนี้นะคะก็ เก้าจุดห้า เต็ม สิบสำหรับตัวนี้เนาะส่วนตัว Boy เนี่ยแตนให้ที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ นะคะเพราะว่ามันก็มีข้อเสียในเรื่องของสายสะพายแล้วก็ความเป็นกล่องอะไรอย่างนี้นะคะก็ตัดไปนิดนึงนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆถามแตนว่าแตนเนี่ยแนะนำตัวไหนกับเพื่อนๆนะคะอันนี้ต้องตอบก่อนเลยว่ายากมากนะคะแตนคิดว่าขึ้นอยู่กับลักษณะนะคะความชอบส่วนตัวนะคะของแต่ละคนแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะเพื่อนๆก็เลือกตามความชอบเลยเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบบลุคที่ดูแบบ edgy นะคะดูแมนๆดูเท่ๆหน่อยก็จัดตัวนี้ไปแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เออไม่ชอบ Boy เลยมันดูแบบแมนจนเกินไปนะคะตัวนี้ก็อยู่ตรงกลางนะคะระหว่าง Boy กับคลาสสิกนะคะซึ่งแตนก็เคยได้พูดไปแล้วเนาะโดยส่วนตัวแตนเนี่ยชอบตัว Chanel สิบเก้า มากกว่านะคะแล้วนั่นก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวเปรียบเทียบกระเป๋าสองตัวนี้นะคะจาก Chanel ก็คือเป็น Boy สิบ นิ้วกับ Chanel สิบเก้า เนาะแตนก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะกำลังตัดสินใจหรือว่าลังเลใจอยู่ว่าจะซื้อตัวไหนดีระหว่างสองตัวนี้แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ request เข้ามาก็คงจะได้ชมกันแล้วนะคะก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันเนาะก็ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ของแตนยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้แตนต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บาย